สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้จะมาอัปเดตเทคโนโลยีในงาน CES สองพันสิบสาม งานที่รวบรวมเทคโนโลยีจากหลากหลายประเทศทั่วโลกมารวมกันไว้ และกำลังจัดขึ้นที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะคะ พอบอกว่าเป็นงาน ไอ ที ที่จัดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแบบนี้ก็ทำให้เราได้เห็นแนวโน้มของเทคโนโลยีในปีนี้แหละค่ะว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งในงานเนี่ยทุกๆปีก็จะมีการเปิดตัวสินค้านวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกอย่างเช่นส้อมลดความอ้วนค่ะนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากฝรั่งเศสที่ติดบลูทูธเอาไว้เพื่อติดตามพฤติกรรมการกินอาหารของคุณ เวลาที่ทานข้าวด้วยส้อมนี้นะคะ มันก็จะส่งข้อมูลปริมาณการกินไปยังโทรศัพท์มือถือผ่านทางบลูทูธถ้ากินเยอะเกินไปส้อมก็จะสั่นเตือนให้ลดปริมาณการกินลงค่ะ และยังสรุปรายงานเกี่ยวกับการกินของคุณได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ถ้ามือถือตกน้ำไม่ต้องตกใจ ถ้าเคลือบด้วย Liquipel สองจุดศูนย์ ด้วยเทคโนโลยี Nano Coating เขาบอกว่าป้องกันน้ำได้สบายๆ แม้น้ำจะลึกถึง หนึ่ง เมตรนานถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ และที่เราก็เคยพูดถึงกันไปเมื่อช่วงปีใหม่เกี่ยวกับเทรนด์เทคโนโลยีปี สองพันสิบสาม ว่าอุปกรณ์เสริมของพวกมือถือเนี่ยจะฉลาดขึ้น อันนี้แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่มาแสดงในงาน CES อุปกรณ์เสริมที่เชื่อมกับ iPhone หรือว่า iPad แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือแพทย์ วัดระดับปริมาณออกซิเจนในเลือด และการเต้นของหัวใจได้ค่ะ ส่วนทางด้าน ASUS ก็เปิดตัวกล่องสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอย่าง ASUS Qube ทำงานบน Google ที วี โดยนำสายมาต่อก็ออกจอทีวีได้เลยนะคะ ตัวรีโมทคอนโทรลด้านหน้าเหมือนรีโมททีวีทั่วไปค่ะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ด QWERTY เพื่อสะดวกในการพิมพ์ท่องเว็บผ่าน Google ที วี ได้ค่ะ แล้วก็มาถึงเรื่องของ Processor Qualcomm ก็เปิดตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ถึง สอง รุ่นนะคะ ส่วนทางด้าน Intel ก็เปิดตัว Processor ใหม่ภายใต้แบรนด์ Atom สาม รุ่นด้วยกัน เจาะตลาดสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ส่วน ซี พี ยู ในฝั่งของ พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กก็เปิดตัว Core Generation ทรี Ivy Bridge ที่กินไฟเหลือเพียงแค่ เจ็ด วัตต์ค่ะ จุดเด่นของ ซี พี ยู สอง ค่ายนี้ก็เลยคือประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแต่กินไฟลดลงนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงาน CES สองพันสิบสาม ที่ยังดำเนินอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วย เรื่องราวในวงการ ไอ ที ที่น่าสนใจกันค่ะ เปิดตัวกันแล้วนะคะสำหรับ Ubuntu for Phone เป็นระบบปฏิบัติการมือถือรายใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งในงาน CES ก็มีเครื่อง Ubuntu for Phone ที่เป็นเครื่องทดสอบมาแสดงในงานด้วยนะคะ และตอนนี้ผู้ที่ใช้ Windows แปด สามารถดาวน์โหลดแอป Line ได้ฟรีผ่านทาง Windows Store แล้ว ใช้ได้ทั้งบน พี ซี โน้ตบุ๊ก และแท็บเล็ตที่ลงระบบปฏิบัติการ Windows แปด แต่ยังไม่สามารถซื้อสติกเกอร์ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีร้านค้าสติกเกอร์สำหรับ Line บน Windows แปด ก็ปัญหาเดียวกันกับผู้ใช้ Windows Phone แปด ที่ไม่สามารถซื้อ Line สติกเกอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ รายละเอียดยังมีอีกมากนะคะ ไปติดตามอ่านเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่อังคารพฤหัสสวัสดีค่ะ